สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครพนมครับจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบกองทุนสงเคราะห์เด็กและเยาวชนเพื่อพัฒนาทักษะและคืนคนดีสู่ชุมชนครับ นายสุภชัยโพสุขครับอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2อดีตรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลและครอบครัวจังหวัดนครพนมหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนและประชาชนเข้าร่วมในพิธี การจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเทือนี้จัดขึ้นอยู่ที่วัดโอกาสศรีบัวบานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับการจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อระดมทุนสนับสนุนกองทุนสงเคราะห์เด็กและเยาวชนของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครพนมเป็นกองทุนสำคัญสำหรับใส่ดำเนินกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนในการดูแลทั้งด้านการศึกษาการฝึกอาชีพการสร้าง คุณภาพคุณธรรมจริยธรรมและการให้ความช่วยเหลือตามความจำเป็นเพื่อคืนคนดีสู่สังคม สำหรับยอดผ้าป่าสามัคคีเทือนี้ได้รับการบริจาคอย่างบ่เป็นทางการรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 123,707 เข้าไปครับ717 บาท 25 สตางค์นั่นเองนะ